ยำเล็บมือนางแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าพี่น้อง กลับจากทำงานแล้วก็เมื่อยคร้านเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็เอาแบบง่ายๆนี่ล่ะ อันมีตีนไก่แบบลอกอันปอกกระดูกแล้วเรียบร้อยอันอันเพิ่นมีขายเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็แช่แข็งไว้ ตอนเช้าก่อนไปทำงานเฮาก็ เอาออกมาให้นางอันละลายก่อนนางละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็ล้างน้ำอุ่นให้มันเรียบร้อยหมดจดแบบนี้ แล้วก็เอาน้ำส้มล้างดีๆแล้วก็พร้อมที่จะยำเลยเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นลวกเพิ่นต้มสุกมาแล้วเนาะเรียบร้อยเนาะ นี่นางสะอาดหมดจดนะคะสะอาดหมดจดแล้วเฮาก็ขายเป็นถุงละเอ่อครึ่งกิโลแปดยูโรประมาณนี้จ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วน้ำปรุงเฮาก็บ่มีหยังพี่น้องเฮาก็ใส่น้ำปรุงอ่าน้ำจิ้มไก่แล้วก็ศรีราชา ศรีราชาแล้วก็น้ำพริกเผาน้ำปลาน้ำมะนาวแล้วก็รสดีแค่นี้พี่น้อง แล้วก็ผสมดีๆถ้าเฮามักเผ็ดเฮาก็บดพริกใส่จักหน่อย แล้วก็ใส่หอมสะระแหน่หอมใบม่อน ก็เท่านั้นนะบ่ได้มีหยังยากจักดีพี่น้อง หั่นตะไคร้ใส่ ใครชอบกระเทียมดองก็ใส่กระเทียมดองก็ได้แต่ว่าไอดาอ่าเด็กๆไม่ค่อยชอบก็เลยอ่าตัวนี้สิบ่ใส่จ้ะ ล้างสะอาดแล้วเราก็มาตัด น้ำจิ้มเราพร้อมแล้วเราก็ตัดทำเป็นชิ้นใหญ่ๆนิดนึงมันจังอัน มันจะได้ยำปุ๊ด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 น่ะนะพี่น้องเห็นไหมงามงาม งามแล้วก็เฮ็ดสะอาดเรียบร้อยมาหมดจดเรียบร้อย นี่ เพิ่นต้มใส่เกลือมานัวแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ ปรุงแล้วก็ใส่หอมสดลงไปเท่านั้นตัวพี่น้อง ชิมรสชาติถูกใจแล้วก็โอเค บ่มีหยังยาก เดี๋ยวก็โรยไอ้ หอมหัวใหญ่ตะไคร้แล้วก็หอมสด แล้วก็ชิมรสชาติได้เลยซั่นตั่ว บ่มีหยังยากเดะ ชีวิตเมืองนอกผู้ใดว่ายากหวาไอดาว่าบ่ยากเดะพี่น้อง แล้วแต่เราอั่น จัดการเวลาของเราดอกมันบ่ได้มีหยังยากดอกไอดาว่า เสร็จแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่ตะไคร้ ใส่พริกแล้วก็ใส่หอมสด พริกบ่เฮ็ดเผ็ดหลายคุณพ่อทานเผ็ดไม่ได้ นี่เด้ สิไปไสยากพี่น้อง ไปยำมันไปซื้อเพิ่นนี่เป็ดแตะสามตีนเท่านั้นน่ะเจ็ดแปดยูโรพุ่นนะพี่น้อง เสร็จแล้วก็ใส่พริกเม็ดลงไป ชิมรสชาติโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ หอมสดลงไป เป็นอันว่าเสร็จพิธีจ้าพี่น้อง ง่ายบ่ล่ะพี่น้องว่าเห็นบ่ แวบแวบสองนาทีได้กินละเด้ บ่ได้มีหยังยากพี่น้องเอ้ย นี่ แวบแวบสองนาที มาแล้ว วิลูก เออ non tu peux prendre มาเด้อบัดนี้พี่น้องมาเอาคนละจานสองจานเด้อจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้าเชิญจ้าพี่น้องเชิญจ้า ขอบพระคุณทุกการติดตามพี่น้องอย่าลืม Subscribe กันเด้อจ้าพี่น้อง พบกันคลิปหน้าจ้า